ค่ะสวัสดีค่ะช่องตัวเลขพารวย ชาแนลนะคะพบกับน้องแอดมินเช่นเคยค่ะแนวทางลาวพัฒนานะคะประจำวันที่ 13 มีนาคม 2566 นี้นะคะเรามาดูย้อนหลังของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะน้องแอดมินให้เด่น 3 กับ 2 มาแค่คู่โต๊ดนะคะ สำหรับ 3 ตัว 2 3 0 สงันนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันออก 2 2 3 4 นะคะ สำหรับงวดประจำวันที่ 13 นี้ แอดมินให้เด่นพี่ๆคือ 5 กับ 6 นะคะเด่น 5 6 ค่ะ ชุด 2 ตัว สักครู่นะคะ ชุด 2 ตัว ชุดเด่นของวันนี้ จะเป็น สำหรับ 5 ก็จะเป็น 5 6 5 7 5 8 6 4 4 6 3 6 2 6 2 7 2 8 นะคะสำหรับแนวทางชุดเด่นนะคะ ส่วนชุดรอง ชุดรองคือ 3 7 3 8 4 7 แล้วก็ 48 นะคะชุดรองชุดเด่นชุดรอง ชุด 3 ตัว 3 ตัว 3 ตัว อ๋อขออภัยกับกล้องด้วยนะคะ ต้องมาแล้วแหละ ต้องเด้งๆแล้วแหละงวดนี้นะคะ ชุด 3 ตัว 5 3 7 6 3 7 นะคะ สำหรับ 4 ตัว 4 ตัวจะจับดีไหมเนาะตัวเลขจะเยอะไปงั้นไม่ขอจับแล้วกันนะคะ แอดมินชอบ 2 4 6 8 10 12 12 ชุดเลยนะคะ ถ้าตัวเน้นก็จะเป็น 3 7 4 6 4 7 5 6 5 7 นะคะ ขอให้พี่ๆที่เข้ามารับชมแนวทางนั้นโชคดีกันทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมรับชมแนวทางฮานอยหรือ รัฐบาลไทยก็มีนะคะ ขออนุญาตฝากช่องเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ